สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆเบิดสุขุมสุขชนเ้อพี่น้องวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องสาวนางพี่น้องยามแรงๆอยู่สวนข้าวโพดอยู่สวนข้าวโพดสาลีเนาะพี่น้องสวนแคมเพื่อนพี่น้องลังบาน นี่กะพา,ามาเบิ่์นสวนพี่น้องแล้วก็พา,าไปเบิงยังอีกกะติด้าเบิงพี่น้องไปเบิร์นก็เลยพี่น้องว่ามียังแน่ในสวนนี้มาเบิงเลยพี่น้องนี่ข่าโพดพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้อยู่พี่น้อง ชาวนาปลูกปลูกปลูกต้นตีไว้วบาข้ามกแตง,งกข้ามกักทัวรักทัวแน่กักถัวแน่ชาวนาอันนี้ก็เมร์เป็นเห็ดยังกับโบหุ ในสวนแต่อยากกินพักธรรมชาติเลยหาเอาพักธรรมชาติอา้าวพักธรรมชาติคือเกิดในสวนในสวน,น,สวนเ็น,นากินง่ายพักในสวนหึกมันเกิดเองมันมนงม่นบด,ออด,ออดริบูบก็คือพักธรรมชาติอันเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาบดรปลูกพักเกิดเองอ นี่ต้ใหญ่ในสวนก็มีข้าวโพดสลัดแล้วกับมัก,บมกถั่วพี่น้องสวนไอ้น้อยคือจะคูปพี่น้องเอ้ยมักถัว่วมักแตงเพราะว่าเอี้ยงก็อยากปลูกอยากกินกะมีทางนี้กะมีพักหลายๆอย่างพี่น้องพักสลัดพี่น้องอันนี้มีห่อนมะเขือเนี่ยผอมป่ะนะะี<บ>่ยค่ะเบาอันนี้เออมะเขือเนี่ยผอพี่น้อง ผักริกเลกิกอะผักเทียมเด้พี่น้องมะเคือเนี้นยพอกำลังเป็นหมากมกเเทศพี่น้องอันนี้ก็พักเสริมพักพักยังเกะนี่พักแพวใส่ต้มน้องงัว่วน้องงัวพี่น้องแซ่บ ก็ว่าแต่ชั่วน้องง่วนรพี่น้องใส่ได้หลายๆอย่างผักเพล่ปลูกข้าวคระพี่น้อง <c oughs> อันนี้มันเกิดเนาะักแตงพี่น้องเป็นแล้วพักูเมมจดนนค ผักแตงกำลังเป็นพี่น้องปลูกแบบบอเดสใส่พุยอันนี้พักไอ้พักใส่ย้ำพักพักพักตั้งสายพี่น้องตั้งสายตั้งเออว่าม่เป็นไงเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นผักบัวหรือว่าหอมแดงนะพี่น้องเป็นดอกเป็นดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนานอันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งผักบุ้งชาวนาเพิ่นหวานไว้ พอได้กินพี่น้องอันนี้หอมปอหอมปอแล้วก็อันนี้กับหอมปอคือกันพี่น้องตัวนี้หอมปอหน่อยเป็นดอกเลยเป็นดอกวาเลยอันนี้ผักชีลาว หอมปอเนี่เขาเอินพักยังวะพักชีไทยบ่อันนี้พักชีไทยหรือว่าหอมปอเนาะอันนี้ก็ชีลาวแล้วก็อันนี้พักสลัดโตหวานโตทีหวานกับโตทีเอามาบงเนาะพี่น้องมีหลายอย่างพี่น้องมีพักกาด มีหอนาไม้แล้วก็หลายๆอย่างอ้าวพี่น้องมีคนมาจอะบึงเกือบถูกอย่างิมาขโมมพัเบไปเลยพื่อซิมาเก็บพักเก็บพักยังน้มีอ่เบงพักพักกำลังงามผัก

มีอะไรไปกินนี่้องกนเะไมต้องกินกอนไม่ได้าชายก็ราคาที่บ้านมันอมันผ้บัวมันเอออบัว คันบ่าวแม็กนี่บมเป็นงโอ้ยสส่เป็นลายัดเสื้อต้วลานะเป็นกาเป็นกาเอ้ยอย่าดื้อคนเงินหาหัวนั่นนะเราเอามาเก็บผักเก็บซอยหรือเก็บเอาหนิเก็บซอยหรือเก็บเอาเก็บเอา เก็บอะไรเก็บเอานาทีทองยังบุกบักพักปนไงพักธรรมศาสตร์เนีพักสลายพักปังกำลังอะไรมันมาอีกป้วพักสลายเป็นอะไรอันเทาสีออนพักมาสไลดพักสลายพี่น้องแต่ผืนอ่อนมานี่ยกามาลัก่มาลักีโน ค <laughs> ันเลยรูคันคืนนี้นะไปยากรูกมาได้เด้อเรื่องอันภาษาไทายนี่เพราะว่าคนอยู่บ้านที่บอกว่าได้ไปารีสคุณปงก็สเคยไปกรุงเทพยังได้เนาะเคยไปอยู่เคยไปเคยไปแต่โดนอะไรสมัยแต่สมัยแบบเคยไปแต่กับบางคนกับหูบางคนกับโมห์เคยกับเยาวโมห์ได้เจ้เจคนใช่ว่าไปซื้อไอ้มะละกีนกให้หน่อย อันนี้ก็บฮู้แล้วเนาะไปยังดีมลยพี่น้องเอ้ยไปเหตุงานที่เลกลงไปถือผ้าเ่ากันไปเลยไปเห็ุงานก่อสร้างเนาะพี่ปลาเลยใช่พี่เตี้ยพี่เอ้าเสือให้หน่อยเสืออันอยู่นู่นแหละคนละมองเห้าอันนางขน้าเนว่าให้ เือในไกูเห็นอ,อเมันเป็นเสือไปกูเห็นแต่สารแล้วคือใจใหอย่งนังน้นไปจัากสาเออนั่นแหละภาษาอันนี้บอกเสือือผ้าเนาะบ้านี้งานก็ส้างอยู่บ้านเนาะเป็นหลอกแล้วมเลไปเห็นต้นมากทัตนเอมากทัตันมากินแล้วแสบแหมากิดา ยาสุดหนึ่งพลัชมางงไปวุ้นบักกับท่านโดบๆนั่นเขาไม่ใช่หนุ่ยดิาสัตั๊นโนออกมากอย่างคือเขาตะไปวุ่งเทพตะกี้นะครับบริษัทผิชชู่ไหนเอนเอาตัวเล็กตัวเล็กผิดชู่เลยป้าตัวาทิชชู่จนเหนื่อยไปถามป้าน้อยคะทิชชู่มันเคอะไรครับป้าน้อยปน้อยก็เลยยิบกระดาษมาดู นี่คือทิชชู่โอ๊ยบรนเทาเอิ้นกระดาษเช็ดปากน้องห้ากระหูทิชชู่นั่นแหละมาเลยเอกี้บริโภคด้วยทิชชู่หืออะไรที่จะเพลินพากันเรื่องไปอยู่ไทยพี่น้องไปไทยอยากอยากกินพักขาไปตลาดจ๊กสิไปทมสื่อว่าจังไดรดิบ้านคือแค่จะกูบอกยากกูจะิี่างไกูจะจับเอารุ่ทขัมันเห็นได้ปะ ไปกันเนมหาร์ได้เนมหาอย่า,กกจจาเอากระจับเอาที่เท่าไหร่เอาน่ากระจับว่ายังขึ้นไงสิบบาทได้สิท้องเนี่ยฮะผมเคยไปโน่มาบุจับกษาตรไทยเพิ่นว่าไปงานกษัตริย์ไปเอาจอบปะโก้หินเพิ่นว่ายังได้เป็นจอบบ้านนี้บ้านคุณกับจอบโน้ตขน,นั้นแล้ววะ เห็นแต่ไอ้เคยดอกไอ้ดำไปเอาจอบไปเอาจอบมาดิไปจอบยังหัวหนาวจอบเบวัวสาวบ่หมอนจอบผู้สาวเหี้อะไรเขาเมื่อกี้จอบจอบมีคนอีสานอยู่ดำดิเขาก็เขาก็เลยบอกหมักจกนั่นเข้าอ ขนมกีนครับขนมกีนครับามาเอามาให้ในเด้อจักซองก้อน,น,น,นอขนมกีนไม่ได้ขายเป็นก้อนนะเขาว่าขายเป็นกิโลเอาสองโลเลย <laughs> เามาเอาเด้อเดินลงมาแล้วจะสั่นสองลงมาบบเป็นข้าวปุ้นบ้านเฮาอุยมาสักข้าวปุ้นบ้านกู้อีกแล้วมาสักแบบว่านมกีน ามันบวอขึนเรื่องนาปืนเิ้ลเปิ้ลเปิ้ลได้มากบ้านนี้ว่าเอาไปไปดัด้องหมื่นมิตรในนอวิทย์มองเสียบเหียบนอกหัวกันึกทีมาแล้วของขาัปริาขนมนปริญาปริญากระพุ้นริาิขนมจีน่้ว่าโอ้ยมาบ้านเฮาปึ๊กได้สุดปึ๊กจด้ บังน่องอันนี้ไปกันยังวะเขาว่าไปซื้ออันมาใส่ต้มปลาได้มัร้งเก็บสซื้อตรช่วนเลยไปนะพราวาย้อนดูใหม่ย้อนย้อนย้อนเบิ่งมใหม่เลยพี่น้องตอนตอนนับนานกับตอนนี่ตอนนั้นดอกลายตอนนี้เบิ่อเลยพี่น้อง้ไดะ ใช้จังเบิดบาทไม่รู้นะมันไปใช้จังเบิร์ดบาทตอนนั้นดอกข้าวหุงอยู่เพื่อนว่าจะก็ไปวัดเพื่อนว่าตอนนั้นได้นะซื้อดอกไม้ซื้อดอกไม้ซื้ออันแยมลงอันนั้นนะมันจะเป็นแนวอีกแล้วโอ้ยนก็เข้าวัดได้อยู่แล้วนะใครซาคูยังเห็นเป็นไปดอกไม้บ่ ไปซื้อมาเคลือเทสก็ยังไปซื้อมาเคลือยเน่ยคู่นั่นแหละเนียเนี่ยผ่อนั่นแหละได้๋ลกรรมเลยพี่น้องกาชิได้ล่าเลยได้พี่น้องวันนี้กาคลิปนี้กาขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้ส่องสาวนางเลยเด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณเนาะบอสิเป็นผู้ ไม่หรือผูก้เก่าก็ตามเนาะที่เขามาบึงเขามาส้มคลิปของซ่องส้วนางโดยตลอดมากนะพี่น้องขอข้ให้ทุกท่านจงมีแต่สุขกระพแข็งแห้งลำรวยลำรวยจะเลิิญรลุงเรื่องในี่น้นาที่กันงานัางมีสีสุกเงนินไหลน้องทองไหลมาเด้อพี่น้อง ไปเลยพี่น้องก่อนเลยบาย